พี่น้องจ๋า มาเด้อตำแล้วแล้ว มามากินน้ำกัน ผัก ปลาทอดก็ตั้งมือขึ้นนี่ล่ะ ลูกเขาซื้อปลามาทอด น้ำพริกกะปิ กับแจ่วเนาะ กินกับปลาทอดมื้อคืนพี่น้อง มามาพี่น้องกิน พอดีละกินแล้วแล้วเที่ยงเลย อยากไปเฮ็ดหยังก็ได้ไปบัดนี้เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเฝ้ากินพี่น้องมากินข้าว ยอดสะเดา กับอันข่อยไปเก็บอัน กำลังเป็นได้กินเลยพี่น้องมามา กินข้าวนำกัน เมื่อย ไปนั่งอยู่หันมันเมื่อยพี่น้องคนมันหลาย เอาหลานขึ้นรถแล้ว ไปออกจากบ้านหกโมงครึ่ง เลยคิวไปจับบัตรคิวคิวที่อะไรคุณวะ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ออกแล้วเช้าเลยเนี่ย หมอนัดพวกเบาหวานความดันนะ เจ้าข่อยเจาะเลือดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว วันนี้ก็ไปชั่งน้ำหนัก ไปฟังผลเลือดเอายามากินพร้อม บ่มีน้ำตาลไขมันก็ดีคือ ความดันก็โอเคอยู่แต่ว่าก็ต้องกินคุ้มไว้ที่นี่พี่น้อง กินคุ้มไว้นะพี่น้อง กินไปเรื่อยๆจนมันสิหายมันนะ หายบ่บุ่นนี่บ่ฮู้ <laughs> เฮาสิหายก่อน <laughs> บ่มีเบาหวาน ตรวจ เจาะเลือดตรวจอาทิตย์นึง บ่มีเบาหวานบ่มีหยัง ไปตรวจเหี่ยวตรวจหยัง ตรวจค่าของไตปกติ แต่เฮาเฒ่าแล้วเฮาก็ต้องควบคุมเนาะพี่น้องควบคุมเด้อ บ่ควบคุมบ่ได้เด้อพี่น้องเฮาต้องควบคุม เอาบอกสู่พี่สู่น้องฟังซื่อดอก ข่อยบ่ได้อัดคลิปลง หลายมื้อแล้วข่อยบ่มีแฮงพี่น้อง เวลานอนกะ กินยาแล้วก็นอนเนาะข่อยเมื่อยเนาะข่อยเป็นหวัดแล้วข่อยบ่เป็นได้อยู่ ไปนั่งอยู่ไสก็สืบแต่ขี้มูก บ่ไหว สังคมบ่ต้อนรับได้แบบนี้เนาะพี่น้อง <laughs> สังคมบ่ต้อนรับได้แบบนี้ อากาศเย็นบ่พี่น้องทั้งบ้านเฮา ไปนั่งอยู่โรงพยาบาลเช้าหนาวหนาว อยู่ข้างนอกอะลมพัดวีวีจนเย็นใครแน่ว่าได้นุ่งเสื้อแขนยาวไป อากาศเย็น เอาว่าอื้อห่างเลย มันเป็นหวัดอยู่ ไม่สึกลมเย็นหนาวลมหนาวมาอีกเนาะ เป็นตื้มแล้วเนาะว่าเกิดว่าในใจเนาะ ก็เนี่ยจะพี่น้อง กินข้าวกัน นี่ทั้งกินทั้งเว้าก็สิสมัครให้พี่น้องเห็น พอดีแล้วจ้า กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่องสุวรรณีเนี่ยนะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินข้าวกันจ้า เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่